เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยซื้อเลยขายนะครับคันนี้เป็น Honda นะ Honda Civic โฉม4 ดอนะครับ เครื่องเกียร์ดี สียังสวยยังโอเคนะครับ 29,500 บาทเท่านั้นเอง ไปขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางได้สบาย เกียร์ธรรมดาใช้น้ำมันเบนซิน น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยแก๊ส ภาษี 67 นะ ภาษีขาดก็ต่อได้ปกติครับ ตัวห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก รอยพับ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบ ภายในยังสวยครับ สะอาดสมบูรณ์ ไม่โทรม เบาะสภาพดีทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน หน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีชนหนัก มีสัญญาณการขโมย มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย 29,500 บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ